สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกเกษตรลุยสวนจะมาแนะนำ เวิลด์แพลนท์ ไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ปรับปรุงใหม่นะคะของบริษัท World Class Innovation ซึ่งเป็น สูตรที่พัฒนามาใหม่นะคะ จากเปลือกกุ้งและปูอลาสก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ก็มีคุณสมบัติดีมาก เวิลด์แพลนท์ ไคโตซานก็ หลักๆคุณสมบัติก็คือ นะคะผลิตจากธรรมชาติด้วยเทคโนโลยีเอนไซม์ชีวภาพโดยตรง สามารถละลายน้ำได้ดีดูดซึมง่ายนำไปใช้ได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพ เป็นโอลิโกแซคคาไรด์ที่มีประจุบวก ชนิดเดียวในธรรมชาติ แล้วก็เหมาะสำหรับพืชสัตว์และมนุษย์นะคะ ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอนค่ะ สรุปง่ายๆก็คือไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์ก็คือไคโตซานเวอร์ชันอัปเกรดที่ดูดซึมเร็วใช้น้อยกว่า และก็ได้ผลดีกว่าพิสูจน์แล้วนะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือ เวิลด์แพลนท์ กรดอะมิโนนะคะ สารอินทรีย์สูตรเฉพาะนะคะ ลิขสิทธิ์โดย World Class Innovation เท่านั้นนะคะ กรดอะมิโนสำหรับพืชตัวนี้ดีมากๆนะคะ ที่ลูกเกษตรใช้อยู่ตลอด โดยคุณสมบัติของกรดอะมิโนตัวนี้ก็คือช่วยให้พืชโตไวรากแน่นนะคะ ใบที่เขียวเข้มก็มาจากกรดอะมิโนตัวนี้ค่ะ แล้วก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมีหรือยาป้องกันศัตรูพืชได้ดี ทนต่อโรคและก็แมลง ทำให้เราได้ใบที่เขียวเข้มแก่เร็วนะคะ มีมันวาว เขาจะมีทั้ง สิบเจ็ด ธาตุอาหารนะคะ ครบทั้งอาหารหลัก อาหารรอง และอาหารเสริมทั้งหมด สิบเจ็ด ธาตุ ครบจบนะคะใน สอง ชุด คู่หูมหัศจรรย์ หลักการใช้นะคะ ปริมาณ สอง ซองนี้จะผสมน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตรนะคะ ใช้ได้กับพืชทุกระยะนะคะ มาดูวิธีการผสม
เมื่อใส่ไคโตซานไปสามช้อนนะคะ
อันนี้จะเป็นไคโตซานนะคะ จะมีผงสีน้ำตาลออกสีทองนะคะแล้วก็จะใส่เป็น
คนให้เข้ากัน
อันดับแรกคนให้ละลายดีแล้ว ตามด้วยกรดอะมิโนนะคะ เป็นอันดับที่สองนะคะ ไคโตซานก็ช่วยในเรื่องของการปรับสภาพน้ำ กรดอะมิโนก็คือช่วยในเรื่องของอาหารของพืชนะคะ ต้องคนให้ละลายเข้ากันแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะผสมสารเคมีหรือปุ๋ยอื่นๆเข้าไปนะคะ ทุกครั้ง อันนี้จะเป็นยา หนอนนะคะ อีมาเมกตินที่เป็นเกล็ด ก็จะใส่ลงไปตามปริมาณตามสัดส่วน ที่เราใช้นะคะ วันนี้ใช้น้ำสองร้อยลิตร ก็จะผสมตามอัตราส่วนแล้วก็คน ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่ผสม ไคโตซานแล้วกรดอะมิโนไปเรียบร้อยก็ผสม ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหนอนต่อไปนะคะ โดยจะไม่มีการใช้สารจับใบ เลยนะคะ ตรงนี้ลูกเกษตรจะไม่ได้ใช้สารจับใบเลยแม้แต่ ครั้งเดียวนะคะ เพราะกรดอะมิโนกับไคโตซานชุดนี้จะทำให้เราช่วยลดเรื่องค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการซื้อสารจับใบ เพราะ เขาจะมีสารในการที่จะไปเคลือบใบ ทุเรียนของเราได้ด้วยนะคะ คนจนละลายดีนะคะ ในถังแยกต่างหาก แล้วก็เทใส่ลงไป อันนี้คือตัวอย่าง หากยังไม่ละลายดีนะคะ เราก็ต้องเอามาคน ให้ละลายให้หมดแล้วค่อยเทต่อไปนะคะ ก็ ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ละลายไว แล้วก็วิธีผสม ก็ต้องใช้หลักการแบบนี้เพื่อให้ได้ สารเคมีที่มีประสิทธิภาพ ในการฉีดพ่นนะคะ ตาม ผลงานที่เราได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไว้นะคะ ใบก็จะเป็น เขียวเข้มนะคะ ใบใหญ่ใบยาวสมใจได้เลยนะคะ ตามสไตล์ลูกเกษตรลุยสวนนะคะ ก็ลองใช้วิธีง่ายๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ เดือนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ สั่ง สอง ชุดแถม หนึ่ง ชุดนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ แต่ละเดือนจะมีโปรโมชั่นไม่เหมือนกันนะคะ ท่านก็สามารถ ที่จะสอบถาม เข้ามากันได้ แล้วก็มีส่วนของโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับสารชีวภัณฑ์ค่ะ และโปรโมชั่นนี้ก็จะหมดภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปจนจบ สวัสดีค่ะ